เนี่ยข้างๆผมอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่เป็นลอนเราก็จับม้วนออก อันที่เราม้วนเข้าไปแล้วยังไม่เป็นลอน เรามาเจออีกทีเราจับมันม้วนออกเลย มันจะได้เป็นสวอนผมให้เรา ปุ๊บ อย่างเงี้ย เห็นไหม ก็ไม่ต้องมานั่งแบ่งผม เสร็จแล้วข้างหนึ่ง ไม่ต้องมานั่งแบ่งผมด้วย ข้างหลัง ดูสิ เป็นลอนพอยัง ถ้ายังนะคะ ก็จับมาม้วน ม้วนเข้า รอสักครู่หนึ่ง เอานิ้วแตะ ถ้าผมเริ่มร้อนก็ปล่อย นะคะ ถ้าทำไม่เป็น ก็ มาให้ริช่าทำให้ที่บ้านก็ได้ <laughs> เสร็จแล้วข้างหนึ่ง เห็นไหมคะ ข้างนี้ก็ยุ่งยุ่งฟูฟูไป เป็นผมเสียแบบที่มีน้ำหนักแล้วเห็นไหม ไม่ชี้ฟู เรามาเริ่มข้างนี้ต่อ ก็เริ่มจากด้านหลัง นะคะ เอาอันนี้รีดไปก่อน ให้ผมแห้ง นะคะ เสร็จปุ๊บ ระวังร้อนด้วย เราก็ม้วนเข้า เสร็จแล้วข้างหลัง แล้วก็จับข้างหลังเข้ามาอีก ไล่มาเรื่อยๆ ไล่มาเรื่อยๆแบบนี้ ก็รอให้เขาร้อนแป๊บหนึ่ง จับไปข้างหลัง จับจากข้างบนก่อนก็ได้นะคะ อยากม้วนช่อไหนก็ม้วน เก็บปลอยข้างหน้าไว้ นะคะ ก็จับที่ปลายผม ปลอยสั้นๆก็จะลงมา ทีนี้เราก็ม้วนมันเข้าไปค่ะ ถ้าจับหนา จับช่อหนาให้เราเนี่ยทิ้งความร้อนไว้ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยๆหักเข้าไปนะคะ ถ้าจับช่อบางเราก็ลูดลงไปที่ปลายเลยได้ ถ้าช่อหนาให้ม้วนข้างบนก่อน แล้วก็ค่อยๆหมุน นี้ นะคะ ค่อยๆหมุน แล้วปลอยผมด้านหน้านะคะ มองไม่เห็น ลากขึ้นไปก่อน ควันขโมงเลย เพราะว่าเราใส่ซิลกี้เป็นธรรมดาที่ความร้อนโดนพวกน้ำมันก็จะเป็นควันขึ้นมา แต่ผมเราไม่ได้ไหม้นะคะ ถ้าผมเราไหม้นี่คือเราทิ้งไว้นาน ผมเราอาจจะไหม้ไปเรื่อยๆ <laughs> ช่อสุดท้ายแล้ว วันนี้เราเจอกัน2คลิปเลย เสร็จแล้วผม ม้วนๆ ก็เก็บรายละเอียดนะคะ อยากให้ตรงไหนมันม้วนๆอีก ใช้เวลาไป 15 นาที รวมพูดด้วยนะคะ ก็แป๊บเดียวเองอะ ไม่ต้องทำเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง ดูไม่เป็นลอนแบบว่า เป็นสมัยก่อน โอ้ยร้อน ดูไม่เป็นลอนเฉยๆนะ แล้วถ้าตรงนี้เราอยากให้มันเป็นสวอน ก็ดึงมันขึ้นมา ก็ลากมันขึ้นไป ช้าๆจนถึงปลายผม พอถึงปลายผมอย่างนี้นะคะ เราก็ม้วนเข้า มันก็จะตกมา เป็นแบบธรรมชาติ ส่วนข้างนี้ถ้ามันตรงเกินไป เราอาจจะมาม้วนข้างล่างแทน ม้วนตรงๆ เห็นไหมดูธรรมชาติ ดูไม่เป็นบล็อกก้อนๆนะคะ อันนี้ก็จะดูเป็น ธรรมชาติมากขึ้น ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวริช่าฉีดสเปรย์หน่อย ฉีดให้ดูเลย นะคะ เราก็ทำให้มันฟุ้งๆ มันจะได้ ไม่เป็นก้อนๆแข็งๆ หรือเราจะใช้วิธีนี้ก็ได้ ก้มหัวลงไป นะคะ ก้มหัวลงไปแบบนี้นะ แล้วก็ฉีดที่ลอน ฉีดที่ลอนแบบนี้ ที่ลอนผม ก็สะบัดมันขึ้นมา สะบัดมันขึ้นมาค่ะ มันก็จะได้เป็นลอนแบบเซอร์ๆเนาะ เห็นไหม ผมเราก็จะเป็นแบบ ยุ่งๆ ดูเป็นฝรั่ง ดูไม่เป็นแบบผู้หญิงโบราณม้วนผมเป็นก้อนๆก้อนๆนะคะ ก็ เราก็มาแต่งเติมข้างหน้าอีกนิดนึง อยากจะให้มันเป็นสวอนสวอนใช่ไหม นี่ เห็นไหม แล้วก็ทำพลิ้วๆ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเรา ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง เสร็จละ ให้ดูตรงๆกัน เป็นแบบนี้ เห็นไหม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผมเนี่ย ดูแบบ ไม่เชยนะ คอมเมนต์ได้นะคะ เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าใน YouTube ก็ได้ จะเหวี่ยงไปทางไหนก็ได้ ลอนก็ยังอยู่ค่ะ เพราะว่า เราทำไว้ดี นะคะ ก็ประมาณหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูลอนอีกทีหนึ่ง มันยังอยู่เลย เห็นไหมคะ เพราะว่าเราใช้ซิลกี้ที่แบบทำให้จับลอนได้ แล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผมเนี่ยมันอยู่ลอน เป็นผลิตภัณฑ์หมักผมนะคะสำหรับ คนที่อยากมีผมเป็นลอน ผมไม่หยิกนะคะ ก็สนใจก็สอบถามได้นะคะใน Facebook นะคะ ก็สอบถามได้หมดเลยริช่าแต่งตัวอะไรยังไงใช้อะไรยังไงสอบถามได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรไปคุยกันไปปรึกษากันว่าเราอยากใช้เหมือนกันได้ไหมหรือว่าแนะนำให้ใช้อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยากจะแนะนำให้ริช่าใช้อะไรเอาผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยเข้ามาในริช่าร้านชำแล้วก็มาทำคลิปให้คนอื่นดูอยากแบ่งปันเนี่ยก็บอกได้มาทำคลิปร่วมกันก็ได้นะคะ ก็วันไหนเราก็มาแจมกัน แฟนๆทางบ้านนะคะก็ เข้ามาได้มาทำคลิปร่วมกับริช่าหรือว่ามาที่บ้านริช่าก็ได้ยังไงติดต่อกันใน Facebook นะคะและอย่าลืมดูรายการด้วยนะคะริช่าร้านชำออนทีวีนะคะช่องดูดีชาแนลทางช่อง PSI จานดำช่อง 62 นะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์ 4 โมงถึง 5 โมงโทรเข้ามาคุยในรายการก็ได้นะคะวันนี้ริช่าไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย